ซีดีไม่เอาหมีเหรอ
เอามาเลย
มีใครฝากกล้องโทรศัพท์ไหม
ระวังเลอะนะ
บอลแล้วแต่
พี่แก้ว
ฝากกล้องไหมคะ
เข้าไปไม่ถ่าย
ตรงนี้นะ
มันเก็บไปหมด
พี่เข้ามาตรงนี้เหรอ
เข้ามาสิเข้ามาเข้ามา
ไปไหนก็ไป
หลายกล้องนะเอ็กซ์นานนะ
เข้ามาไม่ต้องไปถ่ายเยอะขนาดนั้นค่ะเข้ามาค่ะ
เข้ามาให้ดูเยอะเข้ามาเข้ามา
เข้าก็ได้
เข้ามาค่ะ
กล้องไหนอ่ะ
ฮะ
กล้องฟ้าก่อนกล้องไหนที่ลูกโป่งแปลงแน่
หนึ่ง สอง ถ่ายไปก่อนดีกว่า
ป๋าเข้ามาป๋าเข้ามาพี่แก้วป๋าครับ
หนึ่งสอง
เฮ้ยเจนกล้องฉันด้วยนะ
แก้วแก้ว
แก้วพี่แก้วถ่ายป๋าหน่อย
ใครฝาก
ทีละกล้องทีละกล้อง
เมย์เข้ามาค่ะเข้ามาไม่เคยเข้าเลยค่ะไม่ต้องค่ะวาง
หนึ่ง
ป๋า
หนึ่งสอง อันนี้ต้องจ่ายค่าถ่ายด้วยนะคะ
เมย์ไม่เข้าเอาลูกไปถีบแล้วนะคะลูกไปถีบ
เสียงโหดมากเลยพี่วา
คิดตกใจไหมเวลาเจ๊ถูกนะ ไม่เคยถูก
ป้าป้า
ป๋า
ป้าถือค่ะ อันนี้นะคะ
เหลือน้ำตา
ดูกล้องเรานะ
พยายามให้เห็น
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้กล้องใครคะ
อันนี้ค่าตัวแพงนะคะจ่ายเงินค่ะ
กล้องใครอ่ะใครฝาก
ไอ้นี่
พี่เมย์
ครับ
นี่เขาแหละ
ขอบคุณนะครับ
ได้ได้
ข้างในข้างนอกเห็นแบบนี้นะ
ไม่สนใจอ่ะคืออะไรไม่สนใจ
CD ถ่ายกับหมียังอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ซีดี ไป
ไป
พี่น้ำให้นั่นยังอ่ะ
เก็บเลยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเจอกันนะเจอกันนะ ขอบคุณครับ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 
ไม่เก็บนี่กลับนี้จากแฟนคลับทุกคน
ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก
มีของเขาด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยเก็บไปก่อนแล้วค่อย
เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับแต่เขามีเหมือนกันนะ
นมกระเป๋าน้องอะ กระเป๋าน้องอะนมกระเป๋าน้อง
ไปวางไว้ไหนกันล่ะครับ ยิ้วไปด้วยปะครับ ทีนี้ยิ้วกระเป๋ามา
เบ้ ลืมกระเป๋าป่ะเบ้
เสียงพี่อ๋อยดุมากเลยอ่ะตกใจอ่ะ
สุดท้ายก่อนพี่
ดีกระเป๋ามายัง
ทีนี้กระเป๋ามายังกระเป๋า
ไม่ยังเลยอะครับ
ทำไมเปิดกระเป๋าให้หน่อยเปิดท้ายหน่อย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป๋าใส่ท้ายหรือใส่ตรงไหน
ใส่ท้ายดีกว่าเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ ต้องพับเบาะ ต้องพับเบาะนะ
หนักมากอะสิจะไหวไหมห้องเต็มไหมเนี่ย
เต็ม
เดี๋ยวห้องน้ำที่สาม
เฮ้ย ใคร
เอา CD กลับบ้าน CD กลับบ้านโอเคนะ
เอานี่วางไว้นี่ก็ได้
F อันนี้เป็นของ
ป๋าลองนะ
วันนี้
มีน้ำตาเทียนด้วยพี่แก้ว
โอเคนะ
ดีเอาเทียนไปเล่นบ้าน
แม่ลูกไปเล่นไหมดีพี่เขาเขียนด้วยนะ
ครับ
มีของไปเล่นไหมของพี่กั้งด้วยนะ
พี่กั้งเขียนเหรอ
พี่กั้งอยู่ในนี้แหละ บอกเขาเอง
จริงป่ะเนี่ย
จริง
ได้แต่มันมีพี่กั้งมาเขียนตอนไหน
ก็บังคับให้เขียนไม่เขียน ไม่พี่กั้งไม่สบายกลับมาจะหาหมอ
เฮ้ยไม่สบายเหรอ
มา เป็นโรคภูมิแพ้กรุงเทพ
อ่านให้หมดนะ
นั่นแหละเลยบอกมันก็เราไม่เลิก ว่าก็ ลอยมาเจอตั้งแต่นั้นอย่างนี้
ขอบคุณมากนะครับ หมดยัง
เราคนเดียวกันเลยอ่ะ ไม่ได้จิ้นหรอ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยนะเมื่อวานอะไรแหม ดีพี่หาอยู่ตั้งนานแบมือดิ
ขอบคุณนะครับ
ทีนี้ก็มี
เอาอะไรติดแขน อ่ะหล่นนะฝั่งนี้
ถ่ายรูปจะมีโดนไหมเนี่ย
นี่มันหล่นสวยอ่ะ โดนเหยียบแบบสารพัดอะลองส่องดู
เจอกันวันที่20หมดไหมหมดนี่ไหม
ไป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 
วันที่20มีอะไร20วันอะไรอะไรเหรอ
ไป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  อ่านหนังสือด้วยนะ
20วันอะไร
อ่านหนังสือด้วยนะ
อ่านหนังสือด้วยพรุ่งนี้สอบ
20นะ
อ่านหนังสือด้วยนะ
เอาไปอ่านตอนไหนเนี่ย
แม่
เนี่ยตอนนี้
ทีนี้ทำเป็นพูดพี่
โอ้ทำเป็นพูด
ใครพูดดีกว่า พี่นั่นเหรออะไร
มา
หน้ากลับบ้าน
อย่าพูดอย่าพูด
แหมอ่านตอนไหนล่ะ
กลับไปก็อ่านได้
พี่ดึกกว่านี้อ่านได้เลยนะ
อะไร
เปล่าว่านอนดึกกว่านี้อ่านนอนทำนอน
เฮ้ยนายต้องพูดให้เคลียร์นะนายพูดอย่างนี้
ได้เลย เคลียร์แล้ว อย่าร้องอย่าร้อง
แหม
นี่เคลียร์อะไรเดี๋ยวเราตัว
โอเคโอเค
เช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตานะ
ตัว
ทำไมได้ทำ
ถ่ายรูป
ขอบคุณครับเจอกันนะเจอกันนะ
ร้อนร้อนร้อน bye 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 bye
Happy birthday นะป้าอย่าร้องไห้นะป้า
bye bye ถ้าไม่อ่านพรุ่งนี้เขาให้มั่วถูก
ไม่
เมื่อกี้ใครถ่ายวิดีโอนี่แบบ
พี่ตั้ม CD เสียใจอ่ะบีบอ่ะ เหมือนมีหัวใจลงเลยอ่ะ แต่
ไปกันนะ
ป้าบ๊ายบายป้าอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ไม่ซึ้งรักCD รักCDอย่างงี้ป่ะป้ารักCDอ่ะ ตลกกับชแนเกีย ป้าอย่าลืมกอด ป้าไปด้วยโอ้ป้าก็กอดกันทุกคืนอ่ะ กอดหมีให้ด้วย มีตอนไหน โอเค อยู่กับเขาทั้งคืนเลยลูก
ไม่โอเคไม่กลับละ
เออ ไม่โอเค CD ตกเสียสารยังแล้ววันนี้ตกปากละ โอ้ย ปากนำมาก่อนเลย สีปากนำเสียสาร
บอลระวัง เม้นเลยเหรอ
เม็ด
เดี๋ยวก่อน กูมาเม้นเลยเหรอ
นี่ดูหน้าพี่ว่า เป็นว่าตกเศษสาร
ยังไม่รู้ตัวว่า
ชีวิตไม่เรียนเศรษฐศาสตร์หรือเปล่า
ใครวะ แนน
แนนบอกน้องอ่านอวยพรในแท็กด้วยนะ
ว้ายตกเด็กอ่ะทำไงดีก็เถียงแหละ
อ่านคำอวยพรในแท็กด้วย อ่านคำอวยพรในแท็กด้วย
ซีดี ซีดีพี่แนนบอกว่าอ่านความอวยพรในแท็กด้วย
โอเคได้อ่านหมดอ่านหมด
ไม่ตอบเลยนะ
หัวใจจะวายไม่ต้องเรียกชื่อ เจ๊เอ๋ยฝาก
เจ๊เอ๋ยฝากด้วย พี่มินฝากด้วย
ไม่ได้พูดสักคำเลย
พี่แนนจอฝากด้วยแนนจอก็ฝาก พี่มองใหม่จอแจ๊ก็ฝาก
เจนมึงไปเล่นทรายไป
บ้า
เอาอย่างจอจะไม่ได้ก่อนเลย
พี่บอลบังกล้อง
ในสิวันเกิดซีดีก็ได้
ไม่ร้องนะ
ซีดีเดี๋ยวเขาจะเต้นให้ดูนะ
ซีดีเอาไปบ๊ายบาย
เอาไปเล่นอีกแล้วนะ
เอาเคไป
เอาไปเล่น
ว้าย จะสลายแล้วอ่ะโอ้
ซีดีเทียนซื้อแข่ง
รักนะจุ๊บหายเลยอ่ะ พี่แนนจับมา
ซีดีรักนะจุ๊บจุ๊บ
ซีดี